สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้พาพี่น้อง เรามาศึกษา พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะฮะ มาชมที่ว่าพิมพ์เกศบัวตูมนั้น มีพุทธลักษณะอย่างไรนะครับ เรียนเชิญพี่น้องเข้ามานะครับศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ สักครู่หนึ่งเราจะไปสู่การวิเคราะห์ แบ่งปันความรู้ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการศึกษา พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับซึ่งเชื่อว่านะครับ หลายๆท่านนะครับก็อยากจะเข้าใจนะครับวันนี้จะพยายาม <coughs> สื่อให้ง่ายที่สุดนะฮะ พิมพ์นี้นะครับเกศบัวตูมวันนี้เราจะไปศึกษาเรียนรู้กันรอสักครู่หนึ่งพี่น้องเข้ามา2ท่านแล้วครับ รอพี่ๆน้องๆของเราเข้ามาก่อนนะฮะองค์นี้ก็ถือว่า เป็นพิมพ์ที่สวยสดงดงามอีกองค์หนึ่งนะครับของพระสมเด็จนะครับ เรามาเรียนรู้พระ อันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นยังไงครับตูมครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ทักทายกันด้วยก็ดีนะฮะทักทายกันหน่อยนะครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วทักทายนะครับ จาก จังหวัดไหนครับ ทักทายกันหน่อยนะครับ จากจังหวัดไหนจากที่ไหนชมจากที่ไหนเอ่ยนะครับชมจากที่ไหนเอ่ยนะครับ ภาพเสียงคมชัดไหมนะฮะภาพเสียงคมชัดไหมนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาศึกษาพระสมเด็จ ที่ถือว่าเป็นการรวมทุกพิมพ์เข้ามาไว้ในที่เดียวคือการรวมสุดยอดนะฮะ การรวมสุดยอดของพระนะครับเข้ามาไว้ในพิมพ์เดียวทำไมเรียกอย่างนั้นนะครับหัวเราะครับอ๋อ <laughs> หัวเราะนะครับให้หัวเราะ <laughs> ครับผม คือถ้าหัวเราะแบบไม่มีเหตุเนี่ยสงสัยคน รถ <coughs> โรงพยาบาลบ้าจะต้องมารับอาจารย์นะครับ <laughs> อย่าให้หัวเราะนะครับ ชมจากที่ไหนมั่งครับ65ท่านแล้วขอบพระคุณมากครับวันนี้มาศึกษาสมเด็จเกศบัวตูมครับเกศบัวตูมเกศบัวตูมครับสักครู่หนึ่งครับ รอพี่น้องสักครู่หนึ่งเข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับวันนี้ จะลงกล้อง 10x ให้พี่น้องได้ชมด้วยนะครับลงกล้อง 10x เรามาดูกันว่าวันนี้กล้อง 10x อาจารย์นันจะพาพี่น้องไปชมไฮไลท์อะไรนะครับให้เข้าใจแบบ เห็นแบบลึกซึ้งเลยนะครับเดี๋ยวจะพา นะครับไปลงกล้องว่าจะพาดูอะไรเดี๋ยวก็ได้รู้กันนะครับวันนี้นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ155ท่านแล้วขอบพระคุณนะครับ ทักทายกันมาครับช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งต่อความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันใน ภาษาคนที่คอพระเครื่องเหมือนกันเนาะคอพระเครื่องเหมือนกันนะครับคอพระเครื่องเหมือนกันนะครับ179ท่านขอบพระคุณมากๆครับเข้ามาแล้วครับ ทักทายปราศัยกันนะครับอยู่ที่ไหนบ้างครับนะฮะ วันนี้เรามาลุยกันพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่น้องครับพิมพ์เกศบัวตูมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมเกศบัวตูมนะครับ <coughs> เอาละครับถ้าพี่น้องทักทุกท่านพร้อมแล้วทั้ง100 กว่าท่านนี้ขอหัวใจนะครับรัวๆมาเลยครับหัวใจรัวๆมาเลยเราจะไปลุยกันแล้วนะครับไปลุยกันแล้วไปลุยกันแล้ว นะครับจริงหรือไม่ที่เขาว่าพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนั้นเป็นศูนย์รวมของทุกๆพิมพ์มารวมอยู่นะครับ วัดระฆังโฆสิตารามใช่ไหมครับใช่เลยครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนั่นแหละครับคือวัดที่ก่อกำเนิดพระสมเด็จวัดระฆังอันยิ่งใหญ่นะครับจนเท่าปัจจุบันนี้โดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนี่ครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนั้นเป็นการรวมฟังดีๆนะครับเป็นการรวมนะครับพิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานแซม นะครับและก็ <coughs> พิมพ์เกศบัวตูมเข้าด้วยกันกลายเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ รวมพิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์ฐานแซม นะครับพิมพ์ <coughs> เกศบัวตูมนะครับ <coughs> เป็นเกศบัวตูมนะฮะ ทำไมเรียกอย่างนั้นเรามาดูกันครับนี่ครับ เอกลักษณ์สำคัญที่สุดดูเส้นซุ้มเลยครับเส้นซุ้มนี่ครับเส้นซุ้มคือเส้นซุ้มระฆังนี้จะ สมดุลทั้งสองข้างเห็นไหมครับเส้นซุ้มสมดุลกันเลยฝั่งนี้เอียงเท่านี้ฝั่งนี้ก็เอียงประมาณเท่านี้ครับเกือบใกล้เคียงกันสมดุลกันนะครับสิ่งแรกนะครับ จะเน้นสมดุลครับเส้นซุ้มสมดุลเลยพี่น้องครับเส้นซุ้มสมดุลครับสมดุลมากเลยครับสมดุลกันนะครับองค์พระนั่งตั้งตรงเลยไม่ได้บ่ายหน้าไปทางขวาเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เกศบัวตูมตั้งตรงครับ ตั้งตรงเลยนะครับอันแรกเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มหวายนี่ขนาดเท่ากันทั้งเกือบเท่ากันทั้งหมดนะครับแล้วก็สมดุลทั้งสองข้างสมดุลนะครับเหมือนพิมพ์เจดีครับสมดุลเหมือนพิมพ์เจดีเลย อันที่สองครับองค์พระนะครับองค์พระนั่งตั้งตรงนะครับตั้งตรงนะครับมีเกศบัวตูมอยู่ที่เนี่ยบัวตูมอยู่นี่ฮะเป็นตูมๆอยู่บนศีรษะท่านนี้นะครับจึงเรียกว่าพิมพ์เกศบัวตูมครับนี่ครับนี่ตูมๆนะครับตูมๆนี่ครับตูมๆเห็นไหมครับตูมๆนี่เดี๋ยวอาจารย์ ยกมาให้ดูนะครับยกมา นี่ครับ นี่ครับตูมๆนี่ครับ นี่ครับ และเกศพี่น้องครับเกศจะไม่ทะลุซุ้มนะครับจะมีแค่เกือบเนี่ยฮะแล้วก็ไม่ชิดซุ้มด้วยพิมพ์นี้นะครับเห็นไหมครับไม่ทะลุซุ้มแล้วก็ไม่จรดซุ้มด้วยเกศนะครับจะอยู่มีระยะห่างเห็นไหมครับเกศกับเกศนี่ครับ เป็นตุมๆข้างบนนี้เป็นที่มาของพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อันต่อมาครับ เหมือนพิมพ์ฐานแซมก็คืออกร่องนะครับอกจะเป็นร่องอกจะเป็นร่องนะครับพี่น้องครับอกจะเป็นร่องนะครับอกจะเป็นร่องเหมือนพิมพ์ฐานแซม มีติ่งเล็กๆชอนเข้าไปใต้รักแร้นี้ติ่งเล็กๆเนี้ยชอนเข้าไปใต้รักแร้นะครับติ่งเล็กๆนี้ติ่งสังกติเล็กๆชอนเข้าไปใต้รักแร้ขวาติ่งเล็กๆชอนเข้าไปใต้รักแร้ขวาและมือกอดรัดเหมือนพิมพ์เจดีย์มือกอดรัดลำตัวทั้งสองข้างเหมือนพิมพ์เจดีย์กอดรัดเห็นไหมครับพิมพ์กอดรัดเหมือนพิมพ์เจดีย์ครับนี่ครับ พิมพ์มือกอดรัดทั้งสองข้างพี่น้องเห็นไหมครับ และการวางขาจะไม่นั่งสมาธิเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับแต่จะนั่งแบบขัด สมาธิเพชรหรือเอาขาไขว้กันภาษาชาวบ้านคือเอาขาไขว้กันเป็นเลข8ขาไขว้กันเป็นเลข8นะครับ <coughs> ขาไขว้กันเป็นเลข8นะฮะนี่ครับ ขาไขว้กันเป็นเลข8เหมือนกับพิมพ์ฐานแซมพี่น้องครับเห็นไหมครับ จุดอีกที่สังเกตอีกอันนึงคืออะไรครับคือเส้นผ้าทิพย์จะมี2เส้นคือเส้นผ้าทิพย์คือเส้นแทรกนี่นะครับ1เส้นอยู่ตรงนี้ลางๆเส้นที่2อยู่ตรงนี้นะครับลางๆนี่ครับนี่ครับเส้นที่2ผิวสวยลางๆนี่ครับนี่ครับเส้นผ้าทิพย์จะ2เส้นนะครับเส้นผ้าทิพย์จะ2เส้น เส้นผ้าทิพย์2เส้นนะครับ เส้นผ้าทิพย์2เส้นพี่น้องครับนี่ครับ และฐานชั้นล่างฐานชั้นล่างพี่น้องสังเกตนะครับฐานชั้นล่างจะแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านนะครับเหมือนพิมพ์เจดีย์ แหลมเข้ามุมทั้งสองด้านเหมือนพิมพ์เจดีย์นะครับแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านเหมือนพิมพ์เจดีย์ นี่คือพุทธลักษณะของพิมพ์เกศบัวตูมนะครับของพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับย้ำอีกครั้งครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปดู ในส่วนอื่นนะครับทบทวนอีกครั้งนะครับ พุทธลักษณะของพิมพ์เกศบัวตูมก็คือเส้นซุ้มสองข้างจะสมดุลกันเป็นแบบระฆังคว่ำเหมือนพิมพ์เจดีย์นะครับเหมือนพิมพ์เจดีย์นะครับ องค์พระนั่งตั้งตรงมีเกศตุมๆที่ศีรษะนะครับเกศตุมๆที่ศีรษะ เกศจะไม่ทะลุซุ้มนะครับเกศจะไม่ทะลุซุ้มนะครับเกศไม่ทะลุซุ้มเกศไม่จรดซุ้มด้วยนะครับมีระยะห่างนะครับมีตุมๆตรงนี้มีตุมๆบนศีรษะที่เรียกว่าเกศบัวตูมนะครับ รักแร้ ด้านขวามีเขาเรียกว่าติ่งนะครับสังกตินะครับชอนเข้าไปใต้รักแร้ข้างขวานะครับ มือกอดรัดเหมือนพิมพ์เจดีย์กอดรัดลำตัวนะครับขาวางเป็นเลข8วางไขว้กันเป็นเลข8ฐานนะครับเส้นผ้าทิพย์มี2เส้น1เส้นตรงฐานนี้อีก1เส้นตรงฐานนี้นะครับพี่น้องที่รักครับ และมีแหลมเข้ามุมปลายฐานชั้นล่างแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านโอเคไหมครับ ทีนี้เรามาลงกล้องให้พี่น้องดูซะหน่อยว่าเกศบัวตูมเป็นยังไงนะฮะเกศบัวตูมเป็นยังไงนะฮะลงกล้องสัก 10x ให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า เอาชัดๆนะครับ 10x นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับคำว่าเกศไม่จรดซุ้มพี่น้องเห็นยังครับเกศบัวตูมเห็นยังครับนี่คือเกศบัวตูมครับ เกศบัวตูมส่วนตูมและเกศจะไม่จรดซุ้มและไม่ทะลุซุ้มด้วยเห็นไหมครับเห็นยังครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ และติ่งที่ชอนเข้าไปใต้รักแร้คือติ่งนี้ครับเห็นไหมครับติ่งนี้ครับนี่ครับ นี่ครับติ่งนี้ครับ ติ่งมีติ่งเล็กๆชอนเข้าไปใต้รักแร้มีติ่งเล็กๆชอนเข้าไปใต้รักแร้เห็นไหมครับมีติ่งเล็กๆชอนเข้าไปใต้รักแร้ครับผม มีเส้นผ้าทิพย์ลางๆ2เส้นนะครับนี่คือเส้นที่1ครับเส้นที่1เห็นไหมครับเส้นผ้าทิพย์เส้นที่1ครับ เส้นผ้าทิพย์เส้นที่2ลางๆเห็นไหมครับนี่ครับเส้นผ้าทิพย์เส้นที่2ลางๆเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ และ ปลายแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านเห็นไหมครับนี่เราลงกล้อง 10x นะครับให้พี่น้องเห็นนะครับลงกล้อง 10x ไปด้วยกันนะครับนี่ฮะ มีปลายนี่ครับปลายเส้นปลายแหลมนะครับสองข้างเข้ามุมเห็นไหมครับปลายเข้ามุมสองข้างแหลมๆนะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับนี่มุมขวานะครับมุมซ้ายก็ปลายแหลมเข้ามุมครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับพยายามลงกล้องเอาให้ชัดๆนะครับพี่น้องเห็นชัดๆนะครับ นี่ครับชัดไหมครับ นี่ครับปลายแหลมเข้ามุมนะครับ เนื้อนั้นจะหนึกนุ่มนะครับพี่น้องครับเนื้อพระสมเด็จจะหนึกนุ่มเห็นไหมครับนี่ครับเนื้อพระนี่ครับจะหนึกนุ่มนะครับ หนึกนุ่มเห็นไหมครับหนึกนุ่มนะฮะหนึกนุ่มเห็นไหมครับ มีเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำนะครับนี่ครับนี่ครับมีขาวเม็ดแดงเม็ด เป็นเม็ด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 นะครับมวลสารนะครับนี่ครับ มีการปริการแยกเห็นไหมครับมีการปริการแยกเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มีลักษณะของแป้งโรยพิมพ์สีขาวๆเห็นไหมครับแป้งโรยพิมพ์สีขาวพี่น้องครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับนี่ฮะ มาแล้วครับเห็นไหมครับ นั่นคือพุทธลักษณะด้านหน้านะครับพุทธลักษณะด้านหน้าทีนี้เรามาส่องดูซิว่าส่วนที่เป็นส่วนที่ชอนเข้าไปเนี่ยส่วนที่ชอนเข้าไปตรงนี้ที่เรียกว่าซุ้มม้วนเนี่ยเป็นยังไงเราลงกล้องกันดูหน่อยนะลงกล้องกันดูหน่อยนะครับ ส่วนที่เป็นซุ้มม้วนนะครับนี่ครับชอนเข้าไป จะเป็นพื้นที่เห็นไหมครับเห็นไหม ซุ้มม้วนจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นไหมพี่น้องครับเห็นไหมครับชัดเจนไหม นี่แหละครับเห็นไหมครับนี่ครับซุ้มม้วนนะฮะ ทีนี้มาดูด้านหลังซิมาดูด้านข้างครับด้านข้างจะเป็นการปริการแยกนะครับนี่ครับมีการปริการแยกเล็กน้อยนะครับพระถ้าเป็นเนื้อละเอียดนะครับผงมวลสารผสมเข้ากันแบบละเอียดเนี่ย จะปริแยกไม่มากนะครับจะปริแยกไม่มากนะครับนี่ครับปริแยกไม่มากนะครับนี่ครับนี่ด้าน ล่างนะครับด้านล่างปรากฏเม็ดแดงๆเม็ดแดงๆนี่คือเม็ดซุ้มกอเดี๋ยวเราส่องดูว่าเป็นอย่างไรนะครับดูเม็ดซุ้มกอเม็ดนี้สิ นี่ครับพี่น้องเห็นยังครับ นี่ครับ เม็ดแดงๆส่วนล่างนี่คือเศษพระซุ้มกอที่มาจากจังหวัดกำแพงเพชรสมเด็จโตเอามาผสมในพระสมเด็จเป็นมวลสาร เม็ดแดงชนิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็มีครับตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเราส่องดูแล้วเราส่องดูกัน นี่ครับ นี่ครับเม็ดแดงๆเห็นไหมครับนี่ครับนี่เห็นไหมนี่นะครับคือเม็ดซุ้มกอเห็นไหมครับเห็นไหมครับ สันฐานไม่แน่นอนนะครับอาจจะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นกลมเป็นแท่งก็ได้ไม่เกี่ยวเพราะว่าเกิดจากการโขลกตำนะฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเม็ดซุ้มกอนะครับ และมีมวลสาร แร่ เม็ดสีฟ้าหินสีฟ้าด้วยครับเป็นลักษณะกรวดเทาสีฟ้าเห็นไหมครับข้างๆกันนะครับนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังสิ ด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบแต่ในความเรียบเราจะมีจุดให้พี่น้องดูเป็นไฮไลท์วันนี้ก็คืออะไรก็คือนี่ครับ เม็ดผงพุทธคุณครับมาดูเม็ดนี้ครับ คำว่าเม็ดผงพุทธคุณนี่ครับพี่น้องครับเม็ดผงพุทธคุณเม็ดนี้เม็ดใหญ่มากเห็นไหมครับ เม็ดผงพุทธคุณนั้นจะต้องมีร่องข้างๆเห็นไหมครับเหมือนเราโยนหินลงโคลนเหมือนเราโยนหินลงโคลนจะต้องมีร่องข้างๆเสมอครับ ร่องข้างๆเพราะว่า ความตึงผิว ความแน่น จะไม่เท่ากันระหว่างเม็ดผงพุทธคุณกับเนื้อพระนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเซตตัวเมื่อเซตตัวแล้วก็จะเป็นร่องอย่างนี้พี่น้องเห็นไหมครับเป็นร่องอย่างนี้นะฮะนี่ฮะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ อีกเม็ดหนึ่งเรามาดูครับนี่ครับอีก2เม็ดนะครับนี่คือเม็ดผงพุทธคุณเช่นเดียวกันครับ อาจารย์พยายามจะให้ ชัดๆนะครับเอาละครับชัดๆไหมครับเอาละครับชัดแล้วครับ นี่ครับ เม็ดผงพุทธคุณ2เม็ดนี้ก็เป็น2เม็ดหนึ่งที่ชัดเจนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ จะต้องมีร่องระหว่างเม็ดผงพุทธคุณนะครับมีร่องต้องมีร่องนะครับเห็นไหมครับ ชัดแล้วชัดแล้ว มีร่องระหว่างเม็ดผงพุทธคุณเพราะว่าเม็ดผงพุทธคุณนั้นจะสีขาวขุ่น สีออกขาวขาวขุ่นๆนะครับ แล้วก็มีร่องนะครับมีร่องข้างๆเหมือนเราโยนหินลงโคลนเหมือนเราโยนหินลงโคลนนะครับ มันเราโยนหินลงโคลนนะครับผมนี่คือเม็ดผงพุทธคุณนะครับ นี่คือเนื้อหาของพระนะครับพิมพ์ทรงของพระ นะครับนี่ครับนี่เม็ดหนึ่งเม็ดผงพุทธคุณครับ ค่อนข้างเยอะองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะชัดหน่อยครับอาจจะชัดหน่อย อาจจะชัดหน่อย ไม่ชัดเลยนะมุมนี้ไม่ชัดเลยไม่เป็นไรครับมุมนี้ไม่ชัดเลยนะครับ เรามาดูข้างนี้ซิเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อพระนะครับดูพุทธศิลป์ต่างๆนี่คือพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับผมพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ชัดเจนไหมครับพี่น้องครับชัดเจนไหม คำถามนะครับเชิญคำถามได้เลยครับต่อไปอาจารย์ จะตอบคำถามให้สำหรับผู้ที่มีคำถามคาใจอะไรต่างๆครับเรียนเชิญเลยครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ สวัสดีครับผมติดตามครับขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับมีคำถามไหมครับสวยจริงครับขอบพระคุณครับ นี่ครับ เนื้อสีแบบนี้พี่น้องครับสีแบบนี้จะเรียกว่าแก่ผงพุทธคุณนะครับแก่ผงพุทธคุณคือมีส่วนผสมของผงพุทธคุณค่อนข้างเยอะนะครับเนื้อก็จะออกมาเป็นสีอย่างเงี้ยสีออกเป็นน้ำตาลเป็นเหลืองขาวอมเหลืองอมเทาอย่างนี้นะครับขาวอมเหลืองอมเทาอย่างนี้เลยนะพี่น้องครับ นี่ครับ มีคำถามส่งมาได้นะครับส่งมาได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้นะครับ ทาชิแบบนี้เป็นจริงหรือไม่ใช่ครับทาชิ งงครับ ทาชิแบบนี้เป็นจริง ถึงจริงใช่ไหมครับ งงครับงงคำถามครับผมอาจารย์งงคำถามครับผม งงคำถามนะครับผมรบกวนถามมาใหม่นะครับท่าน DDR นะฮะลงท้ายด้วย DDR นะครับถามมาใหม่นะครับ ถ้าเนื้อแบบนี้เป็นจริงไหมครับ เนื้อแบบนี้ใช่ครับเนื้อแบบนี้มีนะครับเนื้อแบบนี้ก็เป็นจริงนะครับเนื้อแบบนี้นะฮะ เนื้อแบบนี้ก็มีนะครับพระสมเด็จมีทั้งหมดประมาณ13เนื้อนะครับพี่น้องที่รักหลายครับ13เนื้อนะครับในเชิงอนุรักษ์มี13เนื้อ นะครับมี13เนื้อนะฮะ นี่คือ1ใน13เนื้อนะครับผม1ใน13เนื้อครับผม มีคำถามอีกไหมครับมีคำถามอีกไหมครับนะครับ มีคำถามไหมครับนี่คือพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเป็นพระที่รวมทุกพิมพ์ไว้ในพิมพ์เดียวกันนะครับพิมพ์ว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูมครับผม เกศบัวตูมแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่ยังไงก็ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่จะเป็นพิมพ์ที่ โยเส้นซุ้มโยเอียงองค์พระนั่งเอียงขวานะครับแล้วก็ อาจารย์ทำคลิปพิมพ์ใหญ่ไว้แล้ว หลายข้อเลยครับหลายข้อ ต้องไปติดตามนะครับต้องไปติดตามนะครับลองไปติดตามดูในคลิป เก่านะครับคลิปอีกคลิปนะครับ คือคนละพิมพ์เลยจะคนละบล็อกเลยนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยความเส้นซุ้มนี้จะไม่สมดุลนะครับฝั่งนี้จะเอียงกว่าฝั่งนี้นะครับแล้วการกอดรัดก็จะไม่กอดรัดข้างลำตัวแบบนี้นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับจะต่างกันนะครับต่างกันนะครับต่างกันหลายจุดอยู่นะครับ มีคำถามอีกไหมครับผมนะครับนี่ครับมีคำถามอีกไหมครับนี่คือพิมพ์เกศบัวตูมนะครับสวยงามนะครับสวยงามสวยงาม พาพี่น้องมาส่องดูเนื้อหน่อยนะฮะส่องดูเนื้อหน่อย <coughs> ส่องดูเนื้อหน่อยนะพี่น้องเนาะส่องดูเนื้อหน่อยนะฮะ นี่ใครครับนี่ครับเนื้อในสมเด็จเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มีความฉ่ำความหนึกความนุ่มเห็นไหมครับ จะดูตรงไหนก็ได้ครับดูตรงไหนก็ได้มีความฉ่ำความหนึกความนุ่มนะฮะ ยิ่งด้านหลังยิ่งชัดนะครับด้านหลังยิ่งชัดเลย นี่ครับนี่ครับ มีความฉ่ำความหนึบความนุ่มนะฮะ นุ่มหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มที่เรียกว่าหนึกนุ่มนะครับนั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วองค์จริงนั้นแกร่งเหมือนกันนะครับแกร่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่คือเนื้อในเห็นไหมครับเนื้อในนะครับ เนื้อในนะครับพี่น้องครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับผมก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับวันละเล็กละน้อยนะครับก็ไลฟ์สดไปนะครับ ก็ค่อยๆเรียงไปนะครับพระแต่ละชนิดนะครับแต่ว่าสมเด็จวัดระฆังนี้เนื่องจากว่าเป็นพระที่ อยากรู้เรื่องพระซุ้มกอได้เลยครับวันต่อๆไปเดี๋ยว เกศบัวตูมหรือทรงเจดีย์อันเดียวกันครับ เกศบัวตูมนี่คือรวมพิมพ์เจดีย์กับพิมพ์ฐานแซมเข้าด้วยกันแล้วก็มีตุ้มๆอยู่บนหัวก็เลยกลายเป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับตอบท่านวีล่า5นะครับวีละ5นะครับ ซุ้มกอเดี๋ยววาระต่อไปวันพรุ่งนี้ดีไหมครับวันพรุ่งนี้เราจัดซุ้มกอซะหน่อยนะครับซุ้มกอนะฮะ <coughs> นะครับผม ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ โชคดีครับผมสวัสดีครับ